อาถรรพ์วันพระ วันปล่อยผี วันปล่อยของ 2ความเชื่อในวันพระ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สมัยโบราณคนไทยบางท้องถิ่นมีความเชื่อเรื่องดวงวิญญาณ และนำมาซึ่งอีกหลายความเชื่อในปัจจุบัน ที่ยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องวันโกนวันพระวันปล่อยผีและวันปล่อยของนั่นเอง ความเชื่ออาถรรพ์ในวันพระเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คือวันโกนและคืนวันพระเป็นคืนอาถรรพ์ และในเดือนหนึ่งจะมีวันพระอยู่4วันได้แก่ขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำ และขึ้น15ค่ำแรม15ค่ำโดยคืนก่อนวันพระเรียกว่าวันโกน ซึ่งก็คือขึ้น7ค่ำแรม7ค่ำ และขึ้น14ค่ำแรม14ค่ำนั่นเอง และว่ากันว่า ในวันโกนและวันพระนั้น นอกจากจะมีการปล่อยของของผู้ศึกษาไสยศาสตร์มนต์ดำแล้วยังเป็นการปล่อยผีอีกด้วย หากท่านได้ยินเสียงแปลกประหลาดเสียงเรียกหรือเสียงหวีดร้องของเหล่าผีเปรตอสุรกาย ให้ฟังคำที่คนโบราณท่านเตือนว่า อย่าทักหรือขานรับเด็ดขาด วันปล่อยผีบางท้องถิ่นจะมีความเชื่อ วันพระเป็นวันปล่อยผี หรือปลดปล่อยดวงวิญญาณอีกทั้งเชื่อว่าในวันพระ ใหญ่ขึ้น15ค่ำ ยมโลกจะงดการทรมานสัตว์ที่ได้รับโทษทัณฑ์1วัน และเปิดโอกาสให้สัตว์นรกเหล่านั้น สามารถรับบุญจากมนุษย์ได้ จึงทำให้เชื่อว่าในวันพระใหญ่จะมีวิญญาณออกมามากมายกว่าปกติ เพื่อมาขอส่วนบุญกับมนุษย์ จึงเป็นที่เล่าขานกันในสมัยโบราณว่ามักจะมีเปรตออกมากรีดร้องมาขอส่วนบุญในวันพระ ขณะที่ในบางความเชื่อก็ว่า ในยมโลกจะหยุดการทรมานสัตว์นรกเท่านั้นแต่ไม่ได้ปล่อยให้ออกมา ส่วนในมหานรกหรือขุมนรกขุมใหญ่ สัตว์นรกก็ยังคงรับกรรมตามปกติ อย่างไรก็ดีความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่คนสมัยก่อนบอกเล่าสืบมา เพื่อให้ลูกหลาน ได้ทำบุญถือศีลในวันพระ และอุทิศบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือวิญญาณทั้งหลายที่ไม่ใช่ญาติก็ตาม ซึ่งการอุทิศบุญให้วิญญาณก็เป็นการทำบุญอีกประการหนึ่งเช่นกัน วันปล่อยของโดยความเชื่อแล้ว การปล่อยของ ของผู้ที่เล่นวิชาทางไสยศาสตร์ จะมีทั้งปล่อยในวันอังคารวันเสาร์ หรือไม่ก็วันโกนวันพระ เพื่อไม่ให้ของนั้นเข้าตัว หากไม่ปล่อยออกก็จะเกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ทำให้ตนเองต้องมีอันเป็นไปต่างๆนานา จึงต้องปล่อยของออกไป โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าจะทำใส่ใคร หรือปล่อยออกไปแล้ว ก็สุดแท้แต่เวรกรรมของผู้ใดที่จะโดนของนั้นๆ เรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเอง ซึ่งคนที่ถูกลมเพลมพัด โดนของที่ปล่อยมา จะต้องมีวาระกรรมที่มาถึงตัวแล้วเท่านั้น จะหลบอย่างไรก็หลบไม่พ้น และต้องหาทางแก้หรือการถอนของเข้าตัวกันต่อไป แต่หากผู้ใดยังไม่มีวาระกรรม ที่จะมาถึงก็จะไม่ถูกลมเพลมพัด ขณะเดียวกันก็มีวิธีป้องกันตามที่คนโบราณบอกไว้ เช่น หากวันพระวันโกนมีเสียงดังอะไรเกิดขึ้น ก็อย่าไปทัก เพราะอาจจะเป็นของที่ปล่อยออกมา หากไปทักเข้าของนั้นก็อาจจะเข้าตัวได้ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับวันพระ นั้นมีอยู่หลากหลาย แตกต่างกันไปในแต่ละท้องถิ่นที่ได้ยินได้ฟังมา ส่วนจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้ว แต่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล หากแต่พิจารณาแล้ว ความเชื่อเหล่านี้ ก็มีประโยชน์อยู่ไม่น้อย เพราะได้โน้มน้าวชักจูงให้คนทำความดีละเว้นความชั่ว เพียงแค่ไม่กี่วันใน1 เดือนก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ เพราะอาจเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคน ที่อยากทำความดีในทุกๆวัน ไม่ใช่เฉพาะวันพระเท่านั้น ในวันพระตลอดเวลา1 เดือน ตั้งแต่ข้างแรมจนถึงข้างขึ้น15 ค่ำ 1 เดือนนี้มีอะไรเกิดขึ้น ในวันนี้ถ้ามนุษย์ทำความดี ก็จะถูกเจ้าหน้าที่เขตบันทึกไว้ในแผ่นลานทอง แล้วเจ้าหน้าที่ในแต่ละเขตก็จะรวบรวมแผ่นทอง ไปให้อากาศเทวาเพื่อรวมบัญชีไปให้หัวหน้าอากาศเทวา แล้วรวบรวมไปให้ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ และนำไปถวายท้าวสักกเทวราช หรือพระอินทร์เพื่อรายงาน ท้าวสักกเทวราช ก็ทำการประชุมคณะกรรมการเพื่อรายงานในวันโกน หรือก่อนวันพระ1 วัน วาระการประชุมมี2 วาระคือ 1. เรื่องราวดาวดึงส์ 2. เรื่องราวของท้าวจตุโลกบาลที่เอาบัญชีมารายงาน มหาจุฬามณี พระธาตุจุฬามณีที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เทวดาบางเหล่าดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อสิ้นบุญแห่งความประมาท วิบากกรรมเก่าจึงส่งผลให้ไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายก็มี ตามกำลังบาป บางก็ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี เพราะฉะนั้นท้าวสักกเทวราชท่านจึงสอนเอาไว้ว่า อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท ให้ฉลาดในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้อง แล้วก็สั่งสมบุญด้วยการเจริญพุทธานุสติ แล้วก็ไปที่จุฬามณี เทวดาบางเหล่า ด้วยดำรงชีวิตด้วยความประมาท เมื่อเธอสิ้นบุญด้วยผลอันเหลือจากกุศลกรรมในอดีต ทำให้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เทวดาบางเหล่าไม่ประมาท มีทิพย์สมบัติ มีกามอันเป็นทิพย์ที่ประณีตแต่ไม่มัวเมา มันเพิ่มเติมกุศลกรรมด้วยการไปนมัสการพระจุฬามณี หลังจากที่ฟังธรรมในสุธรรมสภาเสร็จแล้ว เมื่อเธอหมดบุญหมดสิ้นอายุไขในภพนั้นแล้ว จะกลับมาจุติในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีก หรือไปเกิดในสวรรค์ชั้นที่สูงขึ้นตามกำลังบุญ บัลลังก์พระอินทร์ บัลลังก์ของท้าวสักกเทวราช สรุปว่าเป็นการย้ำให้เทวดาไม่ประมาท ให้เจริญพุทธานุสติอยู่เสมอ หลังจากท้าวสักกะให้โอวาทเสร็จ เวลาค่ำของโลกมนุษย์ ท้าวสักกะจะประกาศให้เทวดาที่มาประชุมสุธรรมเทวสภาว่า ในช่วงเวลาในวันนั้นที่ผ่านมานี่คือวันพระ หมู่มนุษย์ทำบุญ บางพวกก็ดูแลบิดามารดา บางพวกก็ทำทานรักษาศีล เจริญภาวนา มีจำนวนมากน้อยเพียงใด หรือทำกุศลกรรมอะไรต่างๆเป็นต้น คือจะประกาศในช่วงพระจันทร์ขึ้น ในเมืองมนุษย์ จะประกาศถึงมนุษย์และหมู่มนุษย์ว่า พวกไหนที่ทำบุญใหญ่ให้เทวดาทั้งหลาย ได้อนุโมทนากัน ถ้าช่วงใดที่มนุษย์สร้างบุญน้อย เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะคุยกันในหมู่เทวดาว่า สวรรค์คงจะว่างนรกคงจะแน่น หากมนุษย์ประมาทในการดำเนินชีวิต หากช่วงใดที่มนุษย์ที่ทำบุญมีจำนวนมาก เทวดาที่ดาวดึงส์ก็จะดีใจ รัศมีกายก็จะแพรวพราวทีเดียว จะปรารถนาว่าในอนาคต สวรรค์คงจะเนืองแน่น นรกคงจะว่างแน่นอน ในยมโลกเมื่อถึงวันพระก็จะหยุดพักจากการลงทัณฑ์ทรมานสัตว์ ในช่วงเวลาที่ตรงกับวันขึ้น15ค่ำคือวันพักในยมโลก แต่ในมหานรกไม่ได้พัก อุสธนะนรกก็ไม่ได้พัก ในช่วงคืนเดือนเพ็ญเจ้าหน้าที่ยมโลกก็จะหยุดทัณฑ์ทรมานสัตว์นรก จะยืนดูเฉยๆ เจ้าหน้าที่บางพวกที่คบกะ ก็จะกลับไปพักที่จาตุมมหาราชิกา แล้วก็จะมีผลัดใหม่เข้ามา พวกที่ยังไม่หมดกะก็จะยืนดู ยืนเฝ้าสัตว์นรกไม่ให้หนีไปไหน สัตว์นรกก็จะหมดแรงนอนอยู่กับพื้น บางพวกที่อยู่ในหม้อทองแดง ไฟก็จะไม่ลุกไหม้ แต่น้ำในหม้อยังร้อนอยู่แต่ลดลงมาหน่อย เหมือนไฟในเตาโลกมนุษย์ ที่พอดับไฟน้ำก็ยังร้อนอยู่แต่ไม่เดือดพล่าน บางพวกก็ขึ้นมาอยู่บนปากหม้อได้ พวกที่กำลังปีนต้นงิ้วต้นงิ้วนี้ ไม่มีในมหานรกแต่มีในยมโลก ต้นงิ้วในวันพระ น้ำงิ้วจะหดกลับเข้าไป สัตว์นรก ก็จะมีโอกาสลงมาพักอยู่กับพื้น บางพวกก็ร้องครวญครางร้องขอความเห็นใจ ส่วนเจ้าหน้าที่กุมภัณฑ์เจ้าหน้าที่ในยมโลกจะหยุดพักในวันพระ เจ้าหน้าที่ที่แปลงร่างเป็นสุนัขปากเหล็กอีกาปากเหล็กก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิมที่เป็นกุมภัณฑ์ แต่เจ้าหน้าที่ที่ใกล้จะหมดกรรมจากการเป็นเจ้าหน้าที่ ก็จะไม่ค่อยมีอารมณ์อยากทำโทษสัตว์นรกสักเท่าไหร่ ก็จะปลอบสัตว์นรกเช่น อดทนหน่อยนะ แต่พอเลยวันพระไปก็จะเริ่มทันทรมานกันต่อไปตามปกติ ถ้าโชคดีญาติที่อยู่ในเมืองมนุษย์ อุทิศบุญมาให้ก็จะพ้นนรกเร็วขึ้น ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของผู้พิพากษาคือพระยายมราช พอถึงวันพระใหญ่หรือวันเพ็ญก็จะพักการพิพากษา บางท่านหมดกะ ก็จะไปพักที่จาตุมหาราชิกา แล้วก็จะมีพระยายมราชชุดใหม่มาเปลี่ยนรับหน้าที่แทน พวกที่ยังไม่หมดกะ ก็มีโอกาสพัก แล้วก็อาจจะไปทานอาหารทิพย์ตามกำลังบุญของตนโดยส่วนใหญ่อาหารจะเป็นเนื้อสดๆเป็นของสดของคาว ถ้าหากญาติทำบุญให้โดยอุทิศแบบเจาะจง สัตว์นรกในยมโลกก็จะได้รับบุญนั้น พอพ้นวันแรมหนึ่งค่ำ ถ้าหากสัตว์นรกหมดกรรมก็จะพามาที่โรงพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อรับรู้ในบุญที่ญาติอุทิศมาให้ แล้วจะส่งไปเกิดตามกำลังบุญ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องครูกลดนะครับ เรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ครับท่านผู้ฟังผมเชื่อเหลือเกินว่า หากท่านผู้ฟังอย่างเชื่อมั่นและยึดมั่นในความดี สิ่งดีๆ ย่อมจะเกิดกับตัวท่านทุกท่านแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอบคุณและสวัสดีครับ